คลองบางขนากจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นส่วนหนึ่งของคลองแสนแสบที่ขุดขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีระยะทางรวม 74 กิโลเมตร เชื่อมต่อระหว่างกรุงเทพมหานครและจังหวัดฉะเชิงเทรา ย้อนหลังกลับไปหลายปีที่ผ่านมา คลองแสนแสบมีสภาพเสื่อมโทรมและมีปัญหาเกิดขึ้นหลากหลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาน้ำเน่าเสีย ซึ่งไม่ได้ส่งผลกระทบเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบถึงคลองบางขนากและแม่น้ำบางปะกงในจังหวัดฉะเชิงเทราด้วย หากไม่มีการเร่งฟื้นฟูเยียวยาอย่างเร่งด่วน เส้นเลือดสายสำคัญแห่งนี้ก็ยากที่จะคืนสภาพให้กลับมาดีดังเดิม งานพัฒนาและฟื้นฟูคลองแสนแสบจึงเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของรัฐบาล โดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบในหลักการแผนหลักการพัฒนาฟื้นฟูสภาพแวดล้อมคลองแสนแสบจำนวน 84 โครงการ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการการทำงานร่วมกัน แก้ไขปัญหาน้ำเสียและการระบายน้ำอย่างยั่งยืน เพื่อให้คลองแสนแสบกลับมามีระบบนิเวศอยู่ในเกณฑ์ดี ในส่วนของกรมชลประทาน มีการดำเนินงานที่สอดรับกับแผนหลักการพัฒนาฟื้นฟูสภาพแวดล้อมคลองแสนแสบในเป้าหมายที่ 5 การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในคลองแสนแสบ โดยดำเนินการก่อสร้างโครงการสถานีและประตูระบายน้ำบางขนากพร้อมอาคารประกอบ ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างดำเนินงาน และโครงการปรับปรุงคลองบางขนากระยะทาง 30.137 กิโลเมตร โดยโครงการปรับปรุงคลองบางขนากจังหวัดฉะเชิงเทรานับเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญในแผนหลักการพัฒนาฟื้นฟูสภาพแวดล้อมคลองแสนแสบ เพื่อเพิ่มศักยภาพการระบายน้ำและบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่กรุงเทพมหานครและฉะเชิงเทรา เนื่องจากคลองบางขนากเป็นทางแยกรับน้ำจากคลองแสนแสบ คลอง 13 ถึงคลอง 17 คลองบึงคอหอย และคลองสาขาต่างๆ ซึ่งเดิมยังมีความสามารถในการระบายน้ำไม่เพียงพอที่จะเร่งระบายน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากได้ โดยโครงการปรับปรุงคลองบางขนากระยะทาง 30.137 กิโลเมตร จะประกอบด้วย 2 แผนงาน คือ 1. งานปรับปรุงคลองแสนแสบ ในเขตโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชลหารพิจิตร ความยาว 10.857 กิโลเมตร และ 2. งานปรับปรุงคลองบางขนาก ในเขตโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพระองค์ชัยยานุชิต ความยาว 19.28 กิโลเมตร ประกอบด้วยการก่อสร้างกำแพงป้องกันน้ำท่วม และขุดลอกตะกอนดิน ตลอดความยาว ประตูระบายน้ำ 14 แห่ง สะพาน 6 แห่ง นอกจากนี้กรมชลประทานได้ให้ความสำคัญกับกระบวนการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อรับฟังความคิดเห็นต่างๆ โดยที่ผ่านมาได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังการดำเนินงานโครงการนี้แล้วเสร็จ ไม่เพียงจะแก้ไขปัญหามลพิษทางน้ำช่วยฟื้นฟูชีวิตให้กับคลองแสนแสบ ยังเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำของคลองบางขนากได้เป็น 60 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที บริหารจัดการน้ำเข้าสู่ระบบคลองในแนวเหนือใต้และแนวตะวันออกตะวันตกต่อเนื่องไปออกสู่ทะเลอ่าวไทยรวมทั้งตัดยอดน้ำหลากจากพื้นที่ตอนบนไม่ให้ไหลเข้าท่วมพื้นที่กรุงเทพมหานครรวมทั้งชุมชนเมืองใกล้เคียงเขตเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมลดความสูญเสียทางเศรษฐกิจลงได้และยังแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำและการเพาะปลูกให้กับเกษตรกรในพื้นที่รวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อีกด้วย